สวัสดีครับทุกๆคนเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาบอกเทคนิคลับที่ผมไปเจอมาที่ทำให้ ollie แบบง่ายที่สุดเท่าที่ผมเคยฝึกมาแล้วนะครับก่อนอื่นต้องบอกเลยนะวิดีโอนี้ไม่ได้เป็นสอน step by step นะแต่บอกแค่เทคนิคเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆนะครับเพื่อทุกคนเจอมาแล้วก็เป็นแบบผมนะแต่ทุกคนได้ไปก็คือเทคนิคที่ผมเจอนะครับเดี๋ยวบอกเลยในต้นวิดีโอเนี่ยแหละนะครับ ส่วนใครที่จะรอคลิปสอน step by step นะครับฝึกยังไงก็เดี๋ยวรออีก สักพักหนึ่งน่าจะไม่นานนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมขอไปปรับก่อน <laughs> เพราะว่าผมยังติดในการเตะแบบเดิมอยู่นะครับตอนนี้กำลังปรับให้เป็นแบบใหม่แบบง่ายเอาละมาดูกันเพื่อไม่เสียเวลานะคลิปนี้นะครับต้องบอกว่าสำหรับ ผู้ที่ฝึก kickflip มาแล้วนะแต่ว่ายัง เตะไม่ได้นั่นเองนะครับสำหรับ คนที่แบบเพิ่งเริ่มน่า จะใช้ไม่ได้นะครับ เอาละมาดู trick ที่ผมเจอนะครับก็คือตรงเท้าหน้านะครับเท้าหน้านะครับผมจะ ไม่สะบัด แต่ว่าจะเป็นการพลิกนั่นเองนะครับเพื่อให้มัน kickflip ได้ง่ายนะครับแบบไหนเดี๋ยวทำให้ดูนะครับเวลาเตะใช่ไหมครับ ก็จะพลิกแบบนี้นะครับ โอเคดูนะครับอีกทีหนึ่งเตะปุ๊บแล้วก็พลิกแบบนี้นะครับ แล้วแบบไหนที่มันเตะยากก็คือการพลิก แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับสมัยก่อนผมเตะแบบนี้นะครับแต่เดี๋ยวนี้ผมเตะแบบนี้นะครับลูดไปปุ๊บแล้วก็พลิกแบบนี้นะครับ นิดเดียวมันก็จะฟลิปแล้วนะเดี๋ยวผมเอาตัวอย่างให้ดูนะครับทำภาพ slow ตอนเตะละกันนะครับจะได้ให้เห็นชัดมากยิ่งขึ้น น่าจะเห็นกันชัดแล้วนะครับกับการ พลิกข้อเท้านะครับไม่ได้สะบัดแบบนี้นะครับลองไปทำกันดูรับรองว่ามันง่ายนะครับแล้วเวลาวางเท้านะครับผมจะวางประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ จะไม่ออกมากเกินไปนะครับ จะไม่ออกมากเกินไปนะครับ เพราะว่าเราใช้พลิกมันออกง่ายอยู่แล้วนะครับ แต่ประมาณนี้นะครับ มันก็จะออกได้เหมือนกันนะครับ เตะออกไปประมาณนี้ นะครับ เฉียงๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ เตะออกข้างๆ เตะออกข้างๆไปนะครับ ไม่ได้เตะ ตรงไปตรงนี้นะครับ <laughs> ออกข้างๆประมาณนี้ โอเค ก็ลองไปฝึกกัน เอาละช่วงต่อไปก็คือจะมาบอกประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ที่ผมได้ฝึกมานะครับ ต้องบอกว่าวิธีนะผม หาได้จาก YouTube นะครับ วิดีโอ slow motion ของ Kickflip ต่างประเทศนะผมพยายามสังเกตนะครับว่าผมเนี่ยเตะไม่เหมือนกับเขาตรงไหนนะครับ ซึ่ง <coughs> ก่อนวันที่ได้เนี่ยก็คือเตะเหมือนเดิมมาแหละนะครับ เตะ ผมจะเตะแบบ สะบัดอย่างนี้นะครับ แต่พอไปดูปุ๊บ เอ้ย เขาไม่ได้เตะแบบนี้นี่ใน slow motion ไหมเขาเตะแบบพลิก หลังจากวันนั้นผมก็ไปลอง พลิกดู เอ้ย โอ้โห มันทำไมมันโคตรง่ายเลยว่ะ เตะที่เตะมานี่แบบ โอ้โห เสียเวลามากๆนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยได้ย่นเวลาอย่างแน่นอน นะ ถ้าได้ดูคลิปนี้นะ ถ้าใครไม่ได้ดูก็ ไม่รู้แล้วครับ ไม่เข้ามาดูกันเองนะครับ เอาละประสบการณ์ที่ผมเตะ kickflip มาฝึก kickflip มาตลอดนะครับ ผมคือแบบทดสอบมาทดลองมาหมดแล้วนะครับ โอเค แบบนี้นะครับ แล้วก็ลากขึ้นไป แบบนี้แล้วก็พลิก ก็ลองมาแล้วนะครับ แล้วมาอีกระยะหนึ่งนะครับ ก็คือ วางแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปพลิก บนนี้นะครับ ปึ๊บ ก็ลองมาแล้วนะครับ <coughs> ถามว่ามันได้ไหมมันได้นะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะ มันยาก มันยาก โอเค แล้วมาอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือ โอเค พลิกสะบัดปุ๊บ ออกข้างๆ มันก็ง่ายกว่านะ ง่ายกว่าออกข้างบนแบบนี้นะครับ ออกข้างๆ มันก็จะง่ายกว่านะครับ มันก็จะลง มีโอกาสลงเยอะกว่าเดิมนะครับ เตะแบบตรงเนี้ยพลิกข้างหน้าเนี้ยมันได้นะครับ แล้วมันก็ค่อนข้างที่จะลอยแล้วก็สวยด้วยนะ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะยากตรงที่แบบมันต้องป๊อปให้ขึ้นแล้ว ให้ขึ้นแล้วก็ จังหวะพลิกให้มันพอดีซึ่งมันค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับ ถ้าป๊อปไม่ขึ้นเนี่ยมันก็แบบจบแล้วนะ อันนี้คือประสบการณ์นะครับ เผื่อใครฝึกแบบผมอยู่นะครับ มันค่อนข้างจะยากนะครับ ลองไปพลิกเป็นแบบใหม่ที่ผมบอกดูนะครับ มันจะอย่างง่ายมากๆ การเตะไปพลิกแบบนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแผ่นมันจะ ตามเท้า ที่ปากที่พลิกนั่นเองตามเท้าหน้าไปนั่นเองนะครับ ที่มันไม่ค่อยลงนะครับถ้าพลิกไม่ตรงจังหวะนั่นแหละเท้ามันก็จะแบบตามไปเลยนะครับแต่ อันใหม่ที่บอกว่าพลิกแบบนี้นะครับฟึบ แบบนี้นะครับมันจะไม่ตามไม่ค่อยตามเลยแผ่นมันจะแบบฟลิปเลยนะครับฟลิปแบบ ฟลิปง่ายๆเลยคือว่าบางคนก็แบบน่าจะเข้าใจผิดเหมือนผมนะน่าจะเข้าใจผิดนั่นแหละ ตอนที่ฝึกอะไปดูวิดีโอมาใช่ไหมเวลาสอนปุ๊บป๊อปปุ๊บแล้วก็แบบนี้นะครับลากฟึบ สะบัดแบบนี้นะครับ ป๊อปปุ๊บ สะบัดแบบนี้นะครับ ผมก็ทำตามนั้นมาตลอด จนกว่าที่จะเปลี่ยนนะปัจจุบันเนี่ย ถึงจะแบบทำไมไม่ง่ายจังวะเข้าใจผิดมาไง แต่ ยังไงก็แล้วแต่นะครับมันไม่มีผิดมีถูกคือถ้าแบบ มันเตะแล้วลงอ่ะ kickflip ลงมันก็คือถูกหมดนะครับเพียงแค่ว่า step เนี้ยที่ผมบอกเนี่ยเทคนิคเนี้ยมันน่าจะง่ายที่สุดแล้วนะครับโอเคก็ลองไป ทดสอบกันดูไปเตะกันดูนะครับส่วนวิดีโอสอน step by step ว่าขั้นแรกเนี่ยจะ ขั้นแรกฝึกยังไงขั้นต่อไปฝึกยังไงก็เดี๋ยวรออีก สักพักหนึ่งนะไม่เกินไม่นานนะเดี๋ยวรอผมปรับขาให้มันแบบชินก่อนนะครับตอนนี้ขามันยังพลิกแบบเดิมอยู่ นะมันยังสะบัดแบบเดิมอยู่นะครับพอมันลงตัวแล้วเดี๋ยวจะทำสอนอย่างแน่นอน step by step ให้กับมือใหม่ที่กำลังจะหัด kickflip นะครับจะได้เล่นกันจะได้ฝึกกันแบบง่ายๆนะครับส่วนใครที่ฝึกอยู่แล้วติดเนี่ยลองไปทำแบบนี้ผมคิดว่ามันน่าจะตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะครับเอาละครับคลิปนี้ก็ถ้าเป็นประโยชน์ก็แชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยนะอย่าไปกักนะครับขนาดผมนี่ยังไม่กักเลยนะผมมีอะไรผมก็บอกนะเจออะไรที่มันง่ายอ่ะผมก็มาบอกแบบนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยก็จะได้เล่นกันแบบสนุกไงแล้วก็บางทีถ้าเราแชร์เข้าไปนะใช่ปะ ถ้าเราแชร์สิ่งดีๆเข้าไปเนี่ยเพื่อนก็ต้องแชร์สิ่งดีๆให้เรากลับมานะครับแต่ถ้าเรากักแบบนี้นะครับพี่เอกอินดี้แม่งสอน kickflip เตะแล้วแม่งง่ายว่ะเงียบไว้ดีกว่าเดี๋ยวเพื่อนแม่งเตะได้ <laughs> ถ้าแบบนี้นะเราก็ได้ kickflip แต่เพื่อนไม่ได้ ต่อไป ถ้าเพื่อนได้ heelflip ขึ้นมาล่ะไปดูเฮ้ยคนนั้นแม่งสอน heelflip ยังดีเลย เราไม่ไปบอกหรอกมันได้ kickflip เราได้ heelflip อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบนี้นะแต่ถ้าเราแชร์ปุ๊บเฮ้ยเพื่อนเรายังสอนเราเลยอย่างเงี้ยเราก็ไปสอนเพื่อนบ้างคือผลัดกันไปเราก็จะได้ท่าอะไรเยอะมากยิ่งขึ้นไงถ้าเรากักก็แบบอ๋อต่างคนต่างฝึกมันก็ค่อนข้างที่จะช้าก็แล้วแต่นะก็ลองไป ตัดสินใจกันเอาเองนะครับไม่บังคับนะครับ เอาละ ก็หวังว่าได้ประโยชน์สำหรับวิดีโอนี้ไม่มากกันน้อยนะครับใกล้ปีใหม่แล้วนะครับต้องบอกว่า ร้านยิ้มนะครับเดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นลดตอนปีใหม่อย่างแน่นอนนะครับเก็บตังค์เอาไว้นะ เอาไว้กันให้ดีๆนะครับมันจะมีของถูกมาให้ซื้อมาให้เลือกหลากหลายอย่างแน่นอนนะครับฝากไว้แค่นี้นะสำหรับร้าน <laughs> โอเค แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะครับผม บ๊ายบายทุกคน อย่าลืมชีวิตเกิดมาแล้วเอาไปใช้ซะ บ๊ายบาย